สวัสดีครับช่างอ้อยครับช่างอ้อนที่ตัดผมแล้วก็ตัดไปร้องเพลงไปนะครับวันนี้ผมจะมาตัดผมก็ช่างอ้อนแล้วช่างอ้อนบอกให้ผมกลับกลับไปบ้านก่อนผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรทําไมถึงต้องให้ผมกลับไปบ้านก่อนกินข้าวกับใบไม้จุกโอ้ตอนนี้รู้แล้วว่า รอให้กินข้าวก่อนอข้าวก็กินง่ายอ่ากินง่ายง่ายจริงๆแต่ไม่รู้เมื่อไรจะอิ่มนะครับผมดูชามที่ช่างฮ้อนกินแล้วโอ้ยผมจะรอไหวไหมเนี่ยไหวต้องรอไหวไหมครับว่าเวลากินร้องเพลงไม่ได้อ๋อใช่มีเวลาเดียวที่ร้องเพลงไม่ได้เรากินข้าวก็ไม่เหมือนเขากินข้าวขี้งวขี้ไก่ขี้เป็ดกินได้หมดแต่ขอให้ยังให้มีสารพิษตกค้างอ๋อถ้ากินผักก็จะต้องกินผักที่ไม่มีสารพิษใช่ไหมครับครับ อย่างนั้นก็ไปเอาที่ขุนชดดงใหญ่สิครับขับได้เลยครับขุนชดดงใหญ่เนาะมีมีมีลุงของลุงโชดก็เอามาให้ตรงเรื่อยให้อยู่ด้านหลังนะครับอ๋ออยู่ด้านหลังใช่ไหมครับผมหันหน้าไปก็จะพอดีอ๋ออ๋อได้กินตรงนี้กินง่ายนี่ละครับวิถีของชาวบ้านมหานครดงใหญ่ครับช่างอ้อนมหานครดงใหญ่เขาเรียกว่าแกงขี้เหล็ก ใส่กับปลาย่าง๋ e อททำไมเขาเรียกแกงขี้เหล็กเอ่อทำไมเขาเรียกว่าขี้เหล็กครับผมอยากรู้คำนี้ขี้เหล็กอะเหตุผลเพราะว่าสารอาหารมีห้าอย่างมีธาตุเหล็กแกงขี้เหล็กมาจากใบขี้เหล็ก ok? ๋อผมคิดปลายไม่ถ้าผมทีแรกผมได้ยินคําว่าขี้เหล็กเนี่ยผมคิดว่าช่างเหล็กเขาไปทําอยู่ไม่่ใชเสร็จแล้วก็มันเหลือขี้ของเหล็กไงไม่ใช่ครับแล้วก็เอาไปไปถมอยู่ที่ต้นของมันไม่ใช่ครับมันก็ลกลายเป็นขี้เหล็กไม่ใช่ครับไม่ใช่ เหตุผลคือ,อแกงขี้เหล็กหมายความว่าเป็นต้นขี้เหล็กมีทั้งใบทั้งรากทั้งดอกอนี่เขาเอาใบมันมาต้มให้เปื่อยเสร็จรแล้วพอเอาใบมันมาแกงใส่กับพริกเครื่องเทศ พิพิธกรเทศก็เอาปลาย่างมาใส่แล้วใส่กะทินิดหน่อยมันจะอร่อยที่สุดเลยดูนะครับที่สุดในโลกนะครับโอ้โหจัดไปครับผมวันนี้มาดูช่างอ้อนกินข้าวนะครับไม่ว่ากันนะครับบาปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยบาปไม่เป็นไรเพราะมันทาร้ายคนที่กินข้าวนะครับเพื่อดํารงชีวิตนะครับเพื่อดํารงชีวิตกินเพื่ออยู่นะครับเพื่่ออยูไม่ใช่อยู่เพื่อกินนะครับผมถ้าไม่มีอะไรเราก็ไม่กินใช่ถ้ามีเราก็กินครับวันหนึ่งกินเวลาเดียวดูนะแต่ถ้าไม่มีเราก็หากินครับ ล้วก็ไปหาหลังจากกินแกงขี้เหล็กก็มีกล้วยอัตโนมัติอยู่ที่วัดบ้านหนองใหญ่เยอะแยะที่ที่ส๋อที่สะโบสถใช่ไหมขอปลูกเอาไว้อ๋อออไปขอเข้ามาใช่ไหมครับาารัพระอาจารย์จำหลัดนะครับผมอาถาโมเป็นผู้ปลูกแล้วก็ดำรงพัฒนาการสระสวยสวยงามครับผลไม้กินทุกชนิดแล้วก็ที่โบสถ์ของ วัดบ้านดงใหญ่สวยงามมากครับผมไม่ถ่ายรูปมาแล้วครับเมื่อวานนี้ครับผมไถ่ายรูปอ๋อหอระฆังหอระฆังนะครับหอระฆังที่สวยงามติดอันดับต้นๆ้นไม่พอท่านยังอันดับต้นต้นของประเทศละครับผมให้ญาติโยมกินอีกอ๋อครับดีท่านท่านได้พัฒนาเป็นเป็นพุทธศิลป์มีความสวยงามแล้วก็คนที่เข้าไปทําบุญก็จะได้ไปแวะชมจิตใจก็จะสบาย ถูกต้องครับสบายแล้วก็จะกึ่งการท่องเที่ยวเลยรทีนี้ก็แปลกจากพาะในเมืองตรงที่พุทธพาณิชพุทธพาณิชต่างกับพุทธบริภูบอันนี้เขาเรียกว่าทาอาหารเพื่อให้ญาติโยมไม่อดไม่อยากและมีความเจริญมีหอระฆังวัดดงวัดดงใหญ่เป็นหอระฆังที่ดีที่สุดสามารถมีอาหารการกินไม่ต้องซื้อเศรษฐกิจของศรษฐกิจพอเพียงนะครับตรงนี้ตามอย่างพ่อหลวงนะครับพหลวงของพระบรมินนี่แหละ ครับผมตามอย่างพ่อหลวงนะครับสวยงามดีมากเลยครับอย่างนี้เป็นวิถีบ้านบ้านการกินก็ง่ายๆการกินก็ง่ายนะครับแล้วมื้อหนึ่งนี้ตกเท่าไหร่ครับของช่างอ้อนนี่เท่าไหร่ครับในมื้อหนึ่งพี่สิบห้าบาทสิบห้าบาทไปซื้อมาจากไหนครับเหลือจากพระท่านฉันแล้วอ๋ออ๋ออ๋อประเมินแล้วประมาณสิบห้าบาทอ๋ออย่างนั้นช่างอ้อนก็จะต้องไปเตรียมที่แอบอยู่ข้างวัดนะครับผมใช่ไหมครับได้เลยครับได้แอบนะครับผมเพราะมีวันหนึ่งว่าถ้าผูดใด เกิดแก่เจ็บตายเป็นของธรรมดาจะเข้าไปอยู่ในกำแพงวัดโดยนิดเดียวท่านั้นเองก็แค่นิดเดียวเนาะมนุษย์คนเราอ่ะเกิดแก่เจ็บตายไม่มีใครรู้หรอกครับไม่มีใครรู้หรอกเราทุกคนใช่เป็นของธรรมดาอยางงั้นยังนั้นก็ขอให้ทุกคนละโลกโกรธหลงละได้สามอย่างอ่าครับก็จะ